สวัสดีค่ะ อาจารย์วลีวรรณ แฉ่งประเสริฐนะคะ จากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และการจัดการเทคโนโลยีอาหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมานำเสนอในเรื่องกระบวนการวางแผนระเบียบวิธีการทดลองค่ะ ลักษณะของนักวิทยาศาสตร์ที่ดี หรือคนที่คิดแบบวิทยาศาสตร์นั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไร เรามาหาคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำว่าการทดลองก่อนนะคะ ว่าการทดลองคืออะไรนะคะ การทดลองเกิดจากการที่เราตั้งคำถามนะคะ เจอปัญหาหรือเราสนใจนะคะในสิ่งอะไรแล้วเราต้องการหาคำตอบอย่างมีหลักการนะคะ โดยหลักการนั้นนะคะจะต้องเป็นหลักการที่น่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ ดังนั้นเราจะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการหาคำตอบนั่นเองค่ะ นะคะสำหรับการศึกษาปัญหาทางวิทยาศาสตร์นะคะ นักวิทยาศาสตร์จะมีการศึกษาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ มีการทดลองซ้ำๆจนกว่าจะได้ผลการศึกษานะคะ เป็นที่ถูกต้องสมบูรณ์ชัดเจนนะคะ โดยขั้นตอนกระบวนการทดลองนะคะ จะประกอบไปด้วยการกำหนดปัญหาการทดลองนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทบทวนวรรณกรรมหรือหาเอกสารนะคะ อ้างอิงที่เกี่ยวข้องนะคะนำไปสู่การตั้งคำถามและตั้งสมมติฐานค่ะ ออกแบบการทดลองนะคะ จากนั้นเราก็จะลงมือปฏิบัตินะคะทำการทดลองนั่นเองค่ะ เก็บผลการทดลองมาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ สรุปผลการทดลองและทำออกมาเป็นรูปเล่มรายงานการทดลองค่ะ ค่ะในการนำเสนอในครั้งนี้นะคะ อาจารย์จะพูดรวมไปถึงรูปแบบการเขียนรายงานทางวิทยาศาสตร์ไปด้วยเลยนะคะ โดยรูปแบบการเขียนรายงานทางวิทยาศาสตร์จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนสำคัญก็คือส่วนหน้านะคะ ส่วนเนื้อหาและส่วนท้ายนะคะ เรามาดูส่วนแรกกันก่อนค่ะ ก็คือส่วนหน้านะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ปกนะคะ บทคัดย่อ กิจกรรมประกาศ และก็สารบัญค่ะ ค่ะ เรามาดูก่อนนะคะ กันที่หน้าปกนะคะ หน้าปกก็จะมีทั้งปกหน้าปกในนะคะ นักเรียนคิดว่าเมื่อเราดูที่หน้าปกเนี่ย เราก็จะต้องเจอสิ่งแรกก็คือเจอชื่อเรื่องใช่ไหมคะ ซึ่งชื่อเรื่องจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อ่านนะคะ เกิดความสนใจในงานของเรา ดังนั้นการตั้งชื่อเรื่องนะคะ การทดลองของเราจึง มีความสำคัญมากนะคะ โดยการตั้งจะต้องตั้งชื่อเรื่องที่กระชับนะคะ ชัดเจนเข้าใจง่ายค่ะ บทคัดย่อนะคะ คืออะไร บทคัดย่อก็คือข้อความสำคัญนะคะ ที่อธิบายงานของเราออกมาในหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ โดยมีความสมบูรณ์ในตัวของมันเองนะคะ การเขียนบทคัดย่อนะคะ ก็ต้องเขียนสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญชัดเจนนะคะ และถูกต้องค่ะ ส่วนของกิจกรรมประกาศนะคะ ก็คือ หน้าที่เรานะคะกล่าวขอบคุณนะคะ ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือเรานะคะ อาทิเช่น คนก็คือขอขอบคุณคุณครูอาจารย์นะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะให้ข้อชี้แนะในการทำการทดลองของเรานะคะขอขอบคุณสถานที่ทำการวิจัยนะคะ และก็ขอขอบคุณผู้ที่ให้แหล่งเงินทุนของเราในการที่เรานำปัจจัยนะคะนำเงินนะคะมาจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ และส่วนของสารบัญค่ะ ถ้าในเล่มรายงานการทดลองของเรานะคะมีสารบัญนะคะตารางหรือภาพมากกว่า1นะคะเราจึงต้องมีการจัดทำนะคะสารบัญตารางและสารบัญภาพขึ้นมาด้วยค่ะ ค่ะในการเขียนบทคัดย่อที่ดีนั้นนะคะควรที่จะมีจำนวนนะคะคำนะคะไม่ควรเกิน200 ถึง 250 คำนะคะหลักการเขียนนะคะก็คือจะต้องเป็นประโยคที่เข้าใจง่ายไม่มีการอ้างอิงนะคะในส่วนของบทคัดย่อนะคะนอกจากนี้นะคะเรายังจะต้องเขียนในจุดเด่นของงานของเราออกมานะคะเปรียบเสมือนกับนะคะผู้อ่านอ่านเข้าใจในเล่มรายงานของเราทั้งเล่มภายในหน้าเดียวนะคะในส่วนของบทคัดย่อเราจะระบุอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นวัตถุประสงค์ที่เราต้องการทำการทดลองนะคะวิธีการทดลองที่เราเลือกมาใช้นะคะ ผลการทดลองที่สำคัญอย่างเช่นผลอะไรสูงสุดต่ำสุดหรือมีค่าอะไรที่โดดเด่นนะคะแล้วก็สรุปผลการทดลองนั่นเองค่ะ ค่ะจบไปแล้วกับส่วนหน้านะคะของรูปแบบรายงานนะคะทีนี้เรามาดูกันส่วนของเนื้อหานะคะส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะแล้วก็เป็นส่วนที่หนาที่สุดของเล่มรายงานการทดลองของเราด้วยนะคะจะประกอบไปด้วย5บทนะคะคือบทที่1ถึงบทที่5นะคะได้แก่บทนำนะคะเอกสารที่เกี่ยวข้องวิธีการดำเนินการทดลองนะคะผลการทดลองสรุปและอภิปรายผลและข้อเสนอแนะค่ะ ค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะก่อนที่เราจะเริ่มแต่ละ step ของการทดลองเราจะต้องเข้าใจในโครงร่างของการทดลองก่อนนะคะและในวันนี้อาจารย์จะพูดถึงหลักของ 5W1H นะคะได้แก่ what why who when where how นะคะคือ เราจะศึกษาอะไรปัญหาอะไรและทำไมเราถึงต้องศึกษาปัญหานั้นนะคะเราจะศึกษาใครประชากรกลุ่มไหนนะคะศึกษาเมื่อไหร่ศึกษาที่ไหนและมีวิธีการทดลองอย่างไรนั่นเองนะคะเมื่อเรียงเป็น step แล้วเนี่ยอาจารย์จะ เรียง พูดรวบได้ว่าเป็นระเบียบวิธีการทดลองนั่นเองนะคะ ถ้าถามว่าระเบียบวิธีการทดลองมีความสำคัญอย่างไรนะคะมีความสำคัญมากซึ่งจะทำให้การทดลองของเรานั้นเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนและไม่ออกนอกขอบเขตของการวิจัยนั่นเองค่ะ โอเค ซึ่งอาจารย์จะกล่าวไปในบทถัดไปนะคะ เมื่อเราย้อนกลับมาในส่วนของเนื้อหานะคะคือส่วนของบทนำนะคะบทนำในเล่มรายงานของเราก็คือบทที่1เนาะจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง1ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะวัตถุประสงค์ในการทดลอง ขอบเขตของการศึกษานะคะระยะเวลาในการดำเนินการและประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ เรามาดูส่วนแรกที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นการที่เรากล่าวนะคะความสำคัญนะคะของปัญหาที่เรากำลังสนใจนะคะเป็นการศึกษาประเด็นนำไปสู่การทดลองในขั้นตอนถัดไปนะคะในส่วนหน้านี้จะเป็นการปูพื้นนะคะให้ผู้อ่าน เล่มรายงานของเราเข้าใจความเป็นมานะคะในส่วนนี้เราอาจจะนำหยิบยกเอาทฤษฎีแนวคิดของผู้อื่นๆนะคะที่เคยทำงานวิจัยมาแล้วนะคะ มาเขียนในบทนี้ก็ได้นะคะและบทนี้มีความสำคัญก็คือเป็นบทที่ อาจจะดึงดูดให้ผู้อ่านนะคะอ่านงานวิจัยของเราและติดตามอ่านต่อในบทถัดไปค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการทดลองนะคะก็คือเป็นการเขียนในสิ่งที่เราต้องการที่จะศึกษาอะไรนะคะและจะต้องเป็นวัตถุประสงค์ที่สามารถที่จะศึกษาหาความจริงได้ด้วยนะคะวัตถุประสงค์จะต้องมีความกระชับชัดเจนและเข้าใจง่ายนะคะตัวอย่างของการเขียนวัตถุประสงค์อาจจะเริ่มต้นด้วยเพื่อศึกษานะคะเพื่อพัฒนาหรือเพื่อผลิตนะคะอย่างเช่นเพื่อศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการผลิตน้ำส้มสายชูเป็นต้นนะคะ ค่ะสำหรับขอบเขตของการทดลองนะคะเป็นการจำกัดขอบเขตหรือกรอบปัญหาที่เราต้องการศึกษานะคะ ได้แก่ขอบเขตของกลุ่มประชากรนะคะกลุ่มตัวอย่างหรือตัวแปรที่เราใช้นะคะ ซึ่งการเขียนขอบเขตการทดลองเราอาจจะเขียนเป็นข้อความรวมๆหรือเขียนเป็นประโยคย่อยๆก็ได้ค่ะ สำหรับระยะเวลาในการทดลองนะคะเป็นการระบุถึงระยะเวลาที่เราทำการทดลองนะคะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจนจบการทดลองนะคะซึ่งถ้าจะให้ดีเราจะต้องมีการระบุนะคะแต่ละขั้นตอนของการทดลองด้วยตั้งแต่ขั้นตอนการทบทวนเอกสารจนถึงขั้นตอนการจัดรูปเล่มนะคะ สำหรับข้อดีของการระบุระยะเวลาในแต่ละขั้นตอนของการทดลองก็คือจะทำให้สโคปงานของเรานะคะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีภายในระยะเวลาที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือเป็นการเขียนนะคะผลนะคะ ที่เราน่าคาดว่าจะได้เมื่อเราทำการทดลองเสร็จสิ้นแล้วนะคะว่ามีประโยชน์ต่อใครอย่างไรเช่นได้องค์ความรู้นะคะได้ผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะ หรือสามารถที่จะระบุว่าประโยชน์ผลการทดลองเนี่ยเอาไปใช้ในด้านใดนะคะโดยหลักการเขียนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะจะต้องเขียนให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะคะอยู่ในขอบเขตของการทดลอง นะคะมีความกระทัดรัดชัดเจนนะคะและมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นหลังจาก การทดลองเสร็จสิ้นแล้วนั้นค่ะ ค่ะสำหรับบทที่2คือบทของการทบทวนวรรณกรรมหรือเกี่ยวกับเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะบทนี้จะเป็นบทที่เราต้องค้นคว้าหาความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เรากำลังสนใจ นะคะเป็นการอ่านทบทวนเรื่องราวความรู้ที่อาจจะมีผู้คนนะคะนักวิจัยได้เคยทำไว้แล้วนะคะ ประโยชน์ของการทบทวนเอกสารนะคะก็คือเราจะได้ทราบข้อดีข้อเสียของการทดลองนะคะของผู้ที่ได้เคยทำเอาไว้แล้วนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะนำเอาผลการทดลองของเขามาอภิปรายเปรียบเทียบกับผลการทดลองของเราได้ค่ะ ค่ะโดยแหล่งสืบค้นงานวิจัยนะคะนอกจากที่เราจะเดินเข้าห้องสมุดนะคะไปหาหนังสือแล้วเราสามารถที่จะสืบค้นงานวิจัยออนไลน์ได้อีกด้วยนะคะโดย ในปัจจุบันนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะอย่างเช่นการสืบค้นงานวิจัยในไทยนะคะอย่างเช่นศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทย TCI นะคะจากเว็บไซต์ที่อาจารย์ขึ้นให้นะคะหรือ การสืบค้นข้อมูลคลังข้อมูลงานวิจัยไทยของ TNRR นะคะนอกจากนี้เราสามารถที่จะสืบค้นงานวิจัยของต่างประเทศได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นแหล่งของงานวิจัยของ SciDirect หรือ Springer Link นั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้อาจารย์จะขอพูดถึงการกำหนดและการควบคุมตัวแปรนิดหน่อยนะคะอาจารย์เชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะเคย เรียนมาแล้วนะคะหรือทราบเบื้องต้นมาแล้วนะคะว่าการทดลองทางวิทยาศาสตร์จะมีการกำหนดนะคะตัวแปรซึ่งมี3ประเภทก็คือตัวแปรต้นนะคะตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมค่ะ ตัวแปรต้นคืออะไรคือตัวแปรที่เราจะทำการทดสอบว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผลเช่นนี้นี้หรือไม่นะคะส่วนตัวแปรตามก็คือ ผลที่เกิดจากการทดลองตัวแปรต้นเมื่อกี้นี้นะคะโดยเราจะวัดผลได้จากการทดลองต่างๆนั่นเองแล้วก็จดเก็บข้อมูลเอาไว้ค่ะ ส่วนตัวแปรควบคุมคืออะไรนะคะคือตัวแปรนะคะ ที่เราจะต้องควบคุมให้เหมือนกันทุกชุดทดลองนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทดลองคลาดเคลื่อนหรือเกิดการ error ในผลการทดลองของเราเองค่ะ ค่ะสำหรับคำถามการทดลองนะคะก็คือสิ่งที่เราสงสัยสังเกตหรือเราคาดเดานะคะเราจึงตั้งออกมาเป็นคำถามนะคะ โดยคำถามนี้นะคะจะนำไปสู่การตั้งเป็นสมมติฐานในการสืบค้นขั้นต่อไปนั่นเองนะคะ การตั้งสมมติฐานก็คือคำตอบนะคะที่อาจจะเป็นไปได้นะคะเกิดจากการคาดคะเนไว้อย่างล่วงหน้านะคะแล้วก็อย่างมีเหตุผลด้วยนะคะโดยหลักการตั้งสมมติฐานนะคะจะต้องเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นและตัวแปรตามนะคะซึ่งอาจจะมีหลายสมมติฐานก็ได้ซึ่งสมมติฐานอาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะคะดังนั้นเราจึงต้องจำเป็นจะต้องมีการทดลองเพื่ออะไรเพื่อพิสูจน์นะคะหรือทดสอบสมมติฐานที่เราตั้งขึ้นมานั้นว่าเป็นจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ต่างหรือไม่ต่างนั่นเองค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะระหว่างคำถามกับการตั้งสมมติฐานขึ้นมานะคะอย่างเช่น อาจารย์มีคำถามว่า แตงโมที่ปลูกในฤดูกาลที่แตกต่างกันนั้นจะให้ผลผลิตแตงโมที่ต่างกันอย่างไรนะอาจารย์ก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าแตงโมที่ปลูกในฤดูที่แตกต่างกันก็จะให้ผลผลิตของแตงโมที่ต่างกันนะคะหรืออาจารย์ตั้งคำถามว่าอัตราส่วนระหว่าง ส่วนผสมแป้งข้าวเหนียวและแป้งมันจะมีผลต่อความนุ่มของเม็ดบัวลอยไหมนะอาจารย์ก็เลยตั้งสมมติฐานว่า อัตราส่วนการผสมระหว่างแป้งข้าวเหนียวและแป้งมันนะคะจะมีผลต่อความนุ่มของเม็ดบัวลอยต่างกันนะคะดังนั้นการที่จะได้มาในการที่จะทดสอบสมมติฐานได้มาจากอย่างอะไรคะนักเรียน ก็ได้มาจากการทดลองนั่นเองจะทำให้เราได้รู้ว่าสมมติฐานของเรานั้นเป็นจริงหรือไม่จริงนั่นเองค่ะ นะคะเมื่อเราตั้งสมมติฐานเรียบร้อยแล้วก็จะนำมาสู่การวางแผนการทดลองนั่นเองนะคะการวางแผนการทดลองหรือการออกแบบการทดลองที่ดีนะคะจะต้องสามารถตรวจสอบสมมติฐานได้นะคะเพื่อเป็นการบ่งชี้ว่าสมมติฐานที่เราตั้งนั้นถูกหรือผิดนะคะ มีการกำหนดตัวแปรต่างๆนะคะแล้วก็มีการควบคุมตัวแปรต่างๆที่มีผลต่อการทดลองด้วยนะคะมีการติดตามผลการทดลองนอกจากนี้การทดลองทางวิทยาศาสตร์จะต้องเป็นระบบและก็ไม่ลำเอียงก็คือเราจะไม่เชียร์ในผลการทดลองที่คิดว่ามันน่าจะใช่นะเราจะต้อง ใช้ผลการทดลองจาก การทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะเป็นเกณฑ์นะคะจากนั้นเมื่อเราวางแผนการทดลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะลงมือปฏิบัติทำการทดลองเพื่อหาความจริงนั่นเองค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะคำถามการทดลองที่ว่า ปัจจัยใดบ้างนะคะมีผลต่อการหมักสับปะรดให้เป็นแอลกอฮอล์ดังนั้นอาจารย์ก็จะไปทบทวนเอกสารนะคะไปค้นคว้าหาเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะอาจารย์ก็ทราบว่าเกิดจากการที่ยีสต์นะคะย่อยสลายน้ำตาลในสับปะรดนะคะในกระบวนการทางชีวเคมีให้กลายเป็นแอลกอฮอล์ นะคะดังนั้นจากคำถามการทดลองเมื่อกี้นะคะจะทำให้อาจารย์สามารถสร้างสมมติฐานได้หลายสมมติฐานอย่างเช่น ปริมาณยีสต์มีผลต่อการย่อยน้ำตาลในสับปะรดนี่เป็นการคาดคะเนของเรานะคะหรือสายพันธุ์ยีสต์มีผลต่อการย่อยน้ำตาลในสับปะรดนะคะอุณหภูมิหมักมีผลนะคะต่อการย่อยน้ำตาลของยีสต์นะคะหรือปริมาณน้ำตาลในสับปะรดมีผลต่อปริมาณแอลกอฮอล์ที่เกิดขึ้นดังนั้นอาจารย์จึงหยิบสมมติฐานแรกนะคะก็คือปริมาณยีสต์มีผลต่อการย่อยน้ำตาลในสับปะรดมาทำการออกแบบการทดลองนะคะ โดยตัวแปรต้นของอาจารย์ก็คือปริมาณยีสต์นะคะตัวแปรตามก็คือปริมาณแอลกอฮอล์ที่ตรวจพบนะคะส่วนตัวแปรควบคุมก็คือตัวแปรที่จะต้องเซตให้เหมือนกันในทุกชุดการทดลองนะคะได้แก่ 1 สายพันธุ์สับปะรดจะต้องเป็นสับปะรดชนิดเดียวกันนะคะระยะเวลาเก็บเกี่ยวสับปะรดก็คืออายุของสับปะรดนะคะ ต้องเป็นล็อตเดียวกันนะคะปริมาณเนื้อสับปะรดนะคะต้องเท่ากันนะคะและสภาวะแวดล้อมในการหมักจะต้องเหมือนกันอย่างเช่นตั้งทดลองไว้ในบริเวณอุณหภูมิที่เท่ากันความชื้นเท่ากันนั่นเองนะคะ สำหรับภาพที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นภาพการออกแบบการทดลองอย่างง่ายนะคะซึ่งประกอบด้วย1ชุดควบคุมก็คือชุดที่ มีสับปะรดที่ไม่ใส่ยีสต์นะคะแล้วก็ชุดการทดลองที่1นะคะอาจารย์ใส่ยีสต์ลงไปจำนวนน้อยนะคะเช่น ปริมาณ1ลูปนะคะ ส่วนชุดการทดลองที่2นะคะ อาจารย์ใส่ยีสต์เป็นจำนวนมากนะคะดังนั้นก็ ทำการทดลองแล้วก็เก็บผลการทดลองนะคะในขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อออกแบบการทดลองเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ ระบุชนิดนะคะวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการทดลองได้นั่นเองนะคะเราสามารถที่จะระบุสถานที่ทำการทดลองได้นะคะว่าจะทำการทดลองที่แลบไหนอย่างไรนะคะและสามารถที่จะระบุระยะเวลาในการทำการทดลองได้นั่นเองค่ะ โดยการออกแบบนะคะการทดลอง ได้มาจากไหนบ้างหนึ่งอาจจะได้มาจากการทบทวนเอกสารนะคะเคยมีผู้วิจัยได้เคยทำการทดลองไว้แล้วนะคะหรือการออกแบบการทดลองอาจจะมาได้มาจากสถิติในการวางแผนการทดลองซึ่งมีหลากหลายวิธีเลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราทำการทดลองเสร็จสิ้นแล้วเราก็ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่ออะไรเพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูลในขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆที่ได้จากการทดลองนะคะซึ่งการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะจะใช้ วิธีวิเคราะห์ทางสถิติมาตัดสินนะคะความถูกต้องและความแม่นยำของข้อมูลเราส่งผลให้ผลข้อมูลจากการทดลองของเรามีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ผลการทดลองก็คือผลนะคะข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลมาแล้วนะคะซึ่งเราอาจจะแสดงออกมาในรูปแบบของตารางหรือกราฟนะคะเพื่อให้ผู้อ่านนะคะเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะได้ง่ายขึ้นนะคะอาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ เป็นตารางบันทึกผลนะคะ อย่างเช่นตารางนี้นะคะผลการเปรียบเทียบผักคะน้าที่แช่ในน้ำรางจืดชนิดต้มนะคะและชนิดคั้น ในระยะเวลาที่แตกต่างกัน เมื่อเราทำเป็นตารางแล้วเนี่ยทำให้ผู้อ่านเข้าใจผลการทดลองของเราได้ง่ายขึ้นเขาก็จะมองไปเลยว่า ผักคะน้าที่แช่ในน้ำรางจืดนะคะที่เวลา30นาทีนะคะไม่พบสารพิษตกค้างทั้งคอลัมน์ที่เป็นชนิดต้มนะคะและชนิดคั้นนะคะ หรือผลการทดลอง นะคะในการแสดงออกมาอีกรูปแบบนึงก็คือแผนภูมินะคะไม่ว่าจะเป็น กราฟแท่งกราฟวงกลมนะคะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างของกราฟแท่งนะคะนักเรียนก็จะเห็นถึงความโดดเด่นของข้อมูลเลยนะคะว่าข้อมูลอะไรนะคะมีผลการทดลองสูงที่สุดนะคะผลการทดลองอะไรต่ำที่สุดนั่นเองค่ะ ค่ะในขั้นตอนสุดท้ายก็คือการสรุปผลการทดลองนะคะการสรุปผลการทดลองก็คือจะมีหลักการเขียนอย่างไรนะคะก็คือเราอาจจะมีการกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะอธิบายถึงงานที่เราทำการทดลองนะคะอธิบายจุดประสงค์อีกครั้งหนึ่งของการทดลองของเรานะคะ และเป็นการบ่งบอกว่าผลการทดลองของเรานั้นสนับสนุนนะคะสมมติฐานหรือไม่แตกต่างหรือไม่นะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถระบุถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการทดลองของเราได้อีกด้วยนะคะ โดย สรุปผลการทดลองที่สำคัญก็คือเป็นการบ่งบอกถึงสิ่งที่เราค้นพบใหม่ๆนะคะองค์ความรู้ใหม่ๆหรือทฤษฎีใหม่ๆได้นะคะนอกจากนี้เราสามารถที่จะใส่ข้อเสนอแนะนะคะลงไปในสรุปผลการทดลองได้ด้วยนะคะเพื่อให้ ผู้ที่อ่านหรือผู้ที่สนใจที่จะทำงานทดลองของเรานะคะสามารถนำข้อเสนอแนะไปประยุกต์ปรับปรุงนะคะไปใช้ในงานทดลองครั้งหน้าต่อไปได้ค่ะ ค่ะและในส่วนท้ายของเล่มรายงานการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะก็จะประกอบไปด้วยบรรณานุกรมนะคะภาคผนวกและประวัติผู้จัดทำค่ะ ค่ะบรรณานุกรมหรืออาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเอกสารอ้างอิงนะคะ สำหรับในประเทศไทยจะนิยมใช้ในระบบนามปีนะคะก็คือ APA Style นะคะการอ้างอิงนะคะอาจจะอ้างอิงได้จากหนังสือนะคะ วารสารวิชาการนะคะจากอินเทอร์เน็ตหรือจากวิทยานิพนธ์นะคะโดยเขาจะมีฟอร์มในการเขียนเอกสารอ้างอิงนะคะอย่างเช่นชื่อผู้แต่งนะคะจุดนะคะปีที่พิมพ์นะคะชื่อหนังสือนะคะโดยเอกสารอ้างอิงของเราก็จะต้องทำเป็นใน format เดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับภาคผนวกนะคะข้อมูลที่นิยมใส่ในภาคผนวกนะคะได้แก่อะไรบ้างคือ 1 ข้อมูลดิบนะคะที่ได้จากการทดลองที่ไม่ได้ใส่ไว้ในบริเวณของผลการทดลองก็จะมาใส่ในที่ภาคผนวกนะคะหรือบางทีถ้าเราใช้สูตรใช้ข้อกำหนดต่างๆหรือมีมาตรฐานต่างๆในการทดลองแล้วก็สามารถนำมาใส่ในภาคผนวกได้นะคะหรือถ้าเรามีแบบสอบถามนะคะก็สามารถใส่แบบสอบถามนะคะแบบฟอร์มแบบสอบถามของเราในภาคผนวกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีหลายภาคผนวกนะคะก็ให้ใช้เป็นภาคผนวกกอไก่ขอไข่คอควายนะคะซึ่งแต่ละภาคผนวกเราจะต้องขึ้นหน้าใหม่ค่ะ ค่ะและส่วนท้ายสุดของเล่มนะคะก็คือประวัตินะคะของผู้ที่ทดลองนะคะอาจจะทำการทดลองเป็นกลุ่มหรือทำการทดลองเดี่ยวก็ได้นะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยชื่อและนามสกุลนะคะ ทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะวันเดือนปีเกิดนะคะสถานการศึกษานะคะจบปีการศึกษาที่เท่าไหร่นะคะศึกษาที่ไหนมานะคะแล้วก็ข้อมูลการติดต่ออย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่เผื่อผู้อ่านเล่มรายงานการวิจัยของเรานะคะ ต้องการที่จะทราบข้อมูลเบื้องลึกนะคะหรือต้องการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็สามารถที่จะติดต่อ ตามที่อยู่ของเรานะคะตามช่องทางการติดต่อของเราได้นั่นเองค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ให้เคล็ดลับนิดหน่อยนะคะในการเตรียมตัวก่อนการนำเสนองานนะคะอย่างเช่นเมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้วแล้วเราต้องนำเสนองานนี้ให้กับท่านอาจารย์หรือนำไปประกวดตามเวทีนะคะหลักการทำ PowerPoint ของเรานะคะคือหนึ่งเลยเราจะต้อง ในเรื่องของอักษรนะคะจะต้องเป็นอักษรนะคะที่มองเห็นได้ชัดนะคะมีขนาดใหญ่แล้วก็เน้นประโยคสำคัญนะคะมีการตรวจสอบคำผิดนะคะทุกสไลด์นะคะอาจารย์แนะนำให้ใส่หมายเลขหน้าในทุกๆสไลด์ด้วยนะคะเผื่อ คณะกรรมการหรือผู้สอบถามต้องการสอบถามว่า ต้องการดูข้อมูลจากหน้าที่2นะคะจากหน้าที่5เราก็สามารถที่จะเลื่อนไปให้ คำตอบกับเขาได้นะคะแล้วก็ก่อนนำเสนอถ้าเป็นไปได้ถ้าเราไปถึงเวทีประกวดก่อนนะคะอาจารย์อยากให้ เราลองฉายสไลด์ของเราดูก่อนเพื่ออะไรเพื่อดูสีของสไลด์นะคะสีของตัวอักษรนะคะว่ามันกลืนกันหรือมันต่างกันไหมนะคะดูขนาดของตัวอักษรว่า ผู้ชมนะคะ ผู้นั่งฟังที่นั่งหลังสุดของห้องเนี่ยจะสามารถเห็นตัวอักษรของเราได้ไหมนอกจากนี้การที่เราฉายสไลด์ก่อนนะคะทดสอบสไลด์ก่อนเราจะเห็นความผิดพลาดที่ปรากฏให้เห็นได้ค่ะ ค่ะและสุดท้ายนะคะที่อาจารย์แนะนำก็คืออาจารย์แนะนำให้เราเซฟนะคะผลงานของเรานะคะเก็บไว้ในหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นในนามสกุลของ PowerPoint นะคะเซฟเป็นแบบ PDF นะคะ เซฟใส่แฟลชไดรฟ์นะคะหรือใส่แผ่น CD นะคะ หรืออาจจะส่งใส่อีเมลนะคะเป็นอีกหนทางหนึ่งเพื่ออะไรเมื่อเกิดความผิดพลาดนะคะในขณะที่เรากำลังจะเริ่มนะคะทำการนำเสนอนะคะอย่างเช่นอาจจะไฟดับหรือคอมพิวเตอร์เราเสียนะคะอย่างน้อยเราก็มีข้อมูลของเราที่ transfer หรือเก็บเอาไว้ในแหล่งอื่นแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะที่อาจารย์พูดมานะคะก็อาจารย์ก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะจะสามารถนำความรู้ทางกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะการเขียนรูปเล่มรายงานทางวิทยาศาสตร์นะคะนำไปประยุกต์ใช้นะคะในงานทดลองของเราเองได้นั่นเองนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ